มาเบิ่งแหน่ละสวนผักพี่น้อง สวนดอกน้ำมันเด้อ ข่อยสิไปขอเพิ่นจักอันกำไปลวก
เบิ่งแหน่พี่น้อง มาเบิ่งแหน่ละพี่น้องกำลังงามๆ ดอกน้ำมันเด้อนี่เด้อ บ้านเฮาคนไทยก็ว่าดอก อันผักคะน้าว่าซั่นพี่น้อง อันนี้อยู่สวนเพิ่นเด้อนี่อยู่ข้างเฮือนข่อย อยู่สวนเพิ่น อันขอเพิ่นแหละล่ะ ว่าไปให้กระต่ายว่าซั่น
มาเบิ่งผักข่อยพี่น้อง ผักข่อยปลูกไว้อยู่ระเบียงพี่น้องเอ้ย ผักชีหอมจะแม่นงาม อันต้นนี่หักกินได้เป็นปีแล้วเด้อ มันขึ้นมากะหัก มันขึ้นมากะหัก ซุมหว่านใหม่ก็ขึ้นใหม่ขึ้นมาอีกพี่น้องเบิ่งแหน่ รุ่นนี้หว่านใหม่ หว่านหว่างปีนี่ล่ะ หว่างเดือนก่อนนี่ล่ะ เบิ่งแหน่มันขึ้นพี่น้อง มันถืกแดด ข่อยสิถอนออก มันถี่โพด มันสิบ่ขึ้น มันถี่กันหลายโพด ข่อยสิถอนออกให้มันห่างๆ ข่อยสิถอนไปใส่ตู้เย็นไว้ ข่อยสิถอนออก เอาออกไปสวนนำ เพื่อหมู่เพิ่นมาก็สิเอาให้หมู่เพิ่นไปกินนำพี่น้อง เบิ่งแหน่โพดโพ งามคัก ผักชีหอมข่อยพี่น้อง สิออกไปสวน สิไปเก็บผักพี่น้อง อันนี้ถอนไปให้หมู่นำ สิย่างออกไปสวนแล้วสิไปเลาะเก็บผักป่าไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันได้ผักหยังแหน่
นี่พี่น้อง เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่ ผักหนอกเพิ่นว่า ผักหนอกก็สิดาว่าเก็บโลด เก็บโลดไปกินเทื่อเดียวเด้อ ว่าหั่นกินกับลาบกินเทื่อเดียว เที่ยวหน้าย้านบ่ได้กินว่าซั่น เนี่ยพี่น้อง มางามคัก เอาสองก่อ เอาสองก่อ Wo ist der Messer?
Weiß ich nicht.
Gib mal Messer in der เอาสามก่อพี่น้อง สิไปแกงเป็นผักขี้เหล็กลองเบิ่ง
Zwei welches? Egal, ne?
Nimm mal eine.
Aber warum schneidest du Unkraut?
Farang ว่า Unkraut. คนไทยว่าผักเคีย Guck mal.
Ja, ich hab das schon. Nur nicht die Wurzeln wegnehmen.
So. Ist genug. Weiter. Gib mal Teller.
Gib mal Teller.
<laughs> Gib mal die Tüte. จะเอาไปกระเทียมไปกินกับตำบักหุ่งกันจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าเมาเด้อพี่น้องเด้อ มันสิกินได้บ่ เก็บไว้จักหน่อย บ่หลาย ป่า จะเห็นเด้อ บ่กินก็เอาไปฝากหมู่นำก่อนพี่น้อง ตัวนี้อ่อนๆ เอาอีกก่อนจักกำพี่น้อง ไปต้ม บ่เคยกินจักเทื่อ เห็นแต่เพิ่นว่าเอาไปแกง อยากกินแกง อยากกินแกงขี้เหล็ก กินแกงขี้เหล็ก หมอว่าแฮ่งให้กินผักดีๆ ว่าซั่น กินผักหลายๆ เก็บผักเก็บหญ้านะไปกิน
Also wenn das Wetter so bleibt, dann kann man uns ja nicht beschweren, Schatz.
หือ
Muss schon was machen.
Farang ถือกะต่าให้ บ่ย่างเข้านำพี่น้อง บ่ย่างเข้าป่านำ นี่พี่น้อง แต่หน่องามๆ กำลังออก ตุปุติปิ เอาหน่ออ่อนๆ เด้อ ถุงมืออยู่ไสเนาะ ตัดเอา นี่พี่น้อง กำลังหน่อตุปุติปิ หน่อส่ำนี่แหละ จั่งบ่ยาว พอดี กำลังออก Komm her. กำลังเมื่อยย่างพี่น้อง กำลังเมื่อยย่าง กำลังอยากกินเบียร์
Noch, dann kannst du später nehmen.
Schatz, komm immer. Aber diese listig, diese brauche nicht mehr andere. Ich brauche die kleine.
หักเอาพี่น้อง
Das waren doch die, die wir persönlich als erstes in Benrath mal gepflückt haben, ne?
Ja, ja.
Schon länger, oder?
Wir haben lange gefahren.
In Benrath war das.
Ja.
Dann waren die nicht mehr da.
ต่อเนี่ยพี่น้อง ก็อันนี้มาพูดแต่หน่องามแต่ลำงามๆ เนี่ยพี่น้องโพด เนี่ยนะพี่น้อง กอเดียวใส่กะต่าหนึ่งเนี่ยพี่น้อง กะต่าอยู่ไสกะต่า ตาหนึ่งก็ กอเดียวก็พอแล้ว Guck mal hier. Guck mal. So. Okay. ได้หยังแหน่มื้อนี้ ไปเมือ ได้หยังแหน่ ผู้พายผักให้พี่น้อง เนี่ยล่ะ เต็มกะต่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าได้หยังแหน่ ยอดตำนินเด้อนี่พี่น้องเด้อ ยอดผักตำนินเด้อ ได้หยังก็เอาเด้อมื้อนี้เด้อ เอาหมดทุกแนว ไอ้สีดาพายเซ ไอ้สีดาพาเซ ไอ้สีดาพายเซพี่น้อง จ่มละ เมื่อยว่าซั่น ไปกลับ แม่พี่น้อง พายเซมาสิเอารุ่นใด เอารุ่นสั้น เอารุ่นกลาง รุ่นพอดี เข้าป่ากระเทียมเกือบออกบ่ทันพี่น้องเอ้ย เมากระเทียม เมาวิ่งกระเทียมปวดหัว แต่ว่าก็เอามาอยู่ดอก สิเอาให้หมู่ ไอ้สีดาพายกะต่ามากะเหม็นติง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 มา เป็นหยังคือแพ้คักแท้ แพ้กระเทียมพี่น้อง แพ้กระเทียมป่า อันนี้เห็นแต่หมู่เพิ่นไปเก็บเด้อพี่น้องเด้อ เจ้าของสิเอามาลองเบิ่ง อยากกินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังพี่น้อง มีหนังหมูหนัง เอาหนังมาให้ แต่ว่าก็บ่เคยกินดอก เดี๋ยวสิเฮ็ดลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด สิเอาล้างแล้วสิเอาไปต้ม
คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ถ้าเบิ่งหน่อไม้มันสิออกบ่ ปีนี้มันสิเป็นจั่งใด สิพาไปเก็บหน่อไม้ สิพาลงทะเลไปเก็บหอยเก็บปูพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อว่าสิไปเก็บหยัง